สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เสนอ งานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ งานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ เป็นหน่วยให้บริการเฉพาะทางด้านอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ โดยทำการประเมินความจำเป็นในการใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยต่างๆ พร้อมให้บริการอุปกรณ์ ซ่อมแซม ดัดแปลงอุปกรณ์เครื่องช่วย รวมทั้งการฝึกทักษะการใช้งาน และแนะนำเกี่ยวกับการปรับสภาพบ้านที่เหมาะสม ผู้รับบริการหลักของงานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ ได้แก่ ผู้ป่วย คนพิการที่มีข้อจำกัดทางการเคลื่อนไหวทางร่างกาย และคนพิการทางการเห็น ทั้งคนตาบอดและคนสายตาเลือนราง อุปกรณ์ที่ให้บริการหลักๆ ได้แก่ รถนั่งคนพิการ เบาะรองนั่ง อุปกรณ์ช่วยเดิน เครื่องช่วยทางการเห็น ไม้เท้าคนตาบอด อุปกรณ์จัดท่าทาง และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน บุคลากรที่ให้บริการประกอบด้วย นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักวิชาการสาธารณสุข ช่างเทคนิค พนักงานช่วยเหลือคนไข้ และนักจัดการงานทั่วไป เมื่อผู้รับบริการได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์แล้ว ผู้รับบริการจะเดินทางมาที่ศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ เพื่อประเมินและเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมตามสภาวะทางร่างกาย กิจกรรมการดำเนินชีวิต และสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย เมื่อได้รับอุปกรณ์แล้ว ผู้รับบริการจะได้รับคำแนะนำและการฝึกทักษะการใช้งานอุปกรณ์ รวมทั้งการดูแลรักษาอุปกรณ์ กรณีผู้ป่วยหรือคนพิการระดับรุนแรง ญาติและผู้ดูแลจะได้รับคำแนะนำในการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือคนพิการในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างถูกวิธี แม้ว่าหน่วยงานจะพยายามจัดหาอุปกรณ์ เครื่องช่วยที่มีความหลากหลาย เพื่อตอบสนองทางการใช้งานของผู้รับบริการแต่ละราย แต่ยังจำเป็นต้องดัดแปลงเพิ่มเติม หรือหากมีการชำรุดผู้รับบริการสามารถนำอุปกรณ์มาซ่อมแซมได้ ในรายที่มีข้อจำกัดทางร่างกายจนไม่สามารถอยู่ในท่านั่งตรง ผู้รับบริการจะได้รับการประเมินและออกแบบเบาะจัดท่าทางเพื่อช่วยให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆในท่านั่งในรถเข็นคนพิการได้ ในรายที่มีข้อจำกัดด้านสภาพแวดล้อม ผู้รับบริการและญาติสามารถมารับคำแนะนำเกี่ยวกับการปรับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของผู้ป่วยหรือคนพิการได้ คนตาบอดและสายตาเลือนรางที่ขึ้นทะเบียนคนพิการแล้ว สามารถมารับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพได้แก่ การฝึกทักษะการทำกิจวัตรประจำวัน การเบิกเครื่องช่วยทางการเห็น แนะนำการปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม และบริการฝึกทักษะการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม และการเคลื่อนไหว หรือ O&M ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับคนพิการทางการเห็น ที่จะช่วยให้ทำกิจกรรม และเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆ ได้ด้วยตนเองอย่างปลอดภัย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ หมายเลขโทรศัพท์ 02 591 5455 ต่อ 6798 หรือ 6794 www.snmri.go.th สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข